มาค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ป่นปลาแม่ใหญ่นวลเด้อพี่น้อง
<laughs>
โอ้
เออพี่น้อง
ป่นปลา
อืม อืม
ลวกก็ได้กินดิบก็ได้บ่ ตะกูพี่น้องค่ะ
สุ่มๆแซ่บบ่พี่น้องคะ อืมเอาจักหน่อยเนี่ย
บ่ อ่าอ่าเอาลงไป
เอาเอาพี่น้องค่ะ
นี่เด้ฟาดมันลงไป
เอา <laughs> จังแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ
จ้ะ เอาลุยอ่ะ
เอาลุย
ข้าวคนละถุง
เอาเอา
เบิดนี่ก็เศร้า
อืม โอ้คือฮ้อนแท้
ร้อนๆเลยค่ะ
มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆนะน้องแพทน้องแม่นวลจ้า
ป่นปลานิล
แขนอุ่นตุ่นดีดีค่ะพี่น้อง อืม ครับ อร่อย บักทั่วแห้พี่น้องค่ะ อืม ทั่วแห้ง ทั่วแปบบักทั่วแห้ง
บ้านเฮาเอิ้นถั่วแห่
อืม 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 แบบปะอี อืม อืม อันนี้ สื่อน้ำผู้เฒ่าเพิ่นว่าบอกหัวโตนะจ๊ะพี่น้องค่ะบอกหัวตอ
ลวกก็ได้กินดิบก็ได้บ่
อืม หวานแพท
พริกสกูพี่น้องค่ะ
ครับ อืม พี่น้องเคยกินป่นใส่บักกอกป่ะจ๊ะพี่น้องค่ะ แซ่บป่ะจ๊ะ จะกินน้ำข่อยบ่ บ่กินข่อยใส่ห้างนี่เด้อ
อืม
มันสิหวาน
ทำไมห้างบ่
สุ่มๆแซ่บป่ะพี่น้องคะ รสชาติ ป่นแล้วก็บีบบักกอกใส่จ้ะ ก็กินบ่เนาะจ้ะ
ผักอะไรนะ
<laughs> สะเดา
กระ สะเดา อืม
อืมลองดูนะจ๊ะ ใส่มะกอก
เอา อันนี้อันผักอิหยังกินกับป่นได้บ่
ใส่ผักกาด อืม
แถวว่ามีกินบ่ได้เลย
เยอะขึ้น มันมีไง พ่อเสียแพทบีบมะกอกใส่พี่น้องค่ะ อืม อร่อย ถ้าแบบหัวต่อค่ะพี่ค่ะ
นี่มึงน่ะมีรสชาติบ่
หวาน
อืม แซ่บ งามเนาะ ประดับบ้าน
สะเดาหวาน กินเบิ้ง <laughs> เอาไหมยัง
ไปกินแล้ว
หวานปะ อืมพี่น้องค่ะมาเลือกค่ะกินป่นปลาน้ำกัน พี่น้องทางไทยจะเอิ่นน้ำพริกเนาะจ้ะบ่แพ้เพิ่นก็สิบ่เอิ่นป่นคือเฮาแม่นบ่จ้ะพี่น้องค่ะ
น่าใช่
น้ำพริก
น้ำพริกปลาบ่
อือ แม่นบ่จ้ะพี่น้องค่ะ
น้ำพริกแม่นบ่พี่น้องค่ะ
ทางไทยเอิ่นน้ำพริกบ่จ้ะแต่ป่นปลาบ้านเฮา อืม น้ำพริกเหรอ อืมหอม กรอบ หอมกรอบหวานจ้ะ
มาเด้อพี่น้องค่ะกินข้าวนำกันจ้าขอบคุณ
จ้าพี่น้องค่ะ
หลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาคอมเมนต์และติดตามและรับชมเนาะพี่น้องค่ะ อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ
พี่น้องน่ารักมากจ้ะ support และให้กำลังใจด้วยค่ะพี่น้องค่ะดีดีจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะใส่บกก่อนกันแพท หวานจ่วยๆ
พามากินข้าวค่ะวันนี้ น้ำเว้นกินตำน้ำนั่งกินข้าว
กรอบ ลองเบิ่งนะคะพี่น้องค่ะบอกว่าต่อแซ่บจับ ไผเอาใส่เอาใส่บ่กิน
กินแล้วฟังข้าวหมด
ถ้าเป็นจะนาย ผมจะบักกวางละอืม อืม
เป็นหนังมันจะแดงเพราะแห้งหรอไหม
อืม อืม สดป่นจ้ะพี่น้องค่ะ หอมหอม ดอกส่วนเนี่ย น้องค่ะ สะเดา ก็เก่าย่ำเกี่ยวเขาว่าแมนติสะเดา ย่ำนี่คือมี
ก็ไข่แล้วดิล่ะ
อืม อ๋อฮะ อืม
บรรยากาศไก่ทำพี่น้องค่ะ แรงๆหลังบ้าน
อืม โอเค อันนี้อ่อนไม่สิจ้ะป๊ะแป๊ะแป๊ะเออ
ปลานิลหวานหวานเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ใดเคยป่นปลาข่อป่นปลาทูต้องมาลองป่นปลานิลเนาะยายเนาะ
เนื้อเยอะเนื้อเยอะจ้ะพี่น้องค่ะ เนื้อหลาย ปลานิ่ม
ซุมนี้ได้ป่นปลานิลบ่กลับไปป่นปลาทูอีกเลยจ้ะ
ลืมเลย
มันแกะง่ายเนาะ
กินกระบองปลาแดกกับแซ่บพี่น้องค่ะหมกทั่วแห้ง
อืม
อืม
พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้ะถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งแหน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะเพื่อจะกินเวลาตรงกันเนาะ
มากินป่นปลาน้ำกันพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บ มันบ่แม่นน่ากินกับพริกอ่อนเลย <laughs> พริกอ่อนต้องสมป่ะ
แต่มันเข้าอยู่เด้อยาย
เขากินก็
กินอยู่ กินจนมันสิเบิดเลยจ้ะ
บอก พอกินได้แต่สมป่ะ ก๋วยเตี๋ยว อะไรก็ได้ สมงัวเป็นเหือไหมคะ
อร่อยเลยกินอย่างนี้สมนัว
อืมแซ่บเนาะ
อืม คนคันเป็น
อืม อืม
แซ่บพัน
น้ำปลาเจ้าของ แซ่บคัก
เอาละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้าถ้ากินมูมมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณจ้าพี่น้องจ๋า
บ๊ายบายค่ะ